อีกแล้วนะครับ นี่ผมก็จะมาเล่นต่อจาก part ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปลงอันใหม่ ผมอาจจะลงอันผิดนะครับ นะครับ มาเล่นกันต่อเลยนะครับ อู้จุกประตูมตก อ้าวมีเทียนโอ้ช่วยผมด้วยอ้า เล่นได้สิบวกล้านสิบอาจจะสิบเจ็ดนะครับ
ฉันว่าฉันกลับบ้านก่อนดีกว่า
นั่นครับสิบเจ็ดล้านสถิติใหม่ของผม โอ้ได้เงินสามหมื่น โอ้ห้าหมื่นหนึ่งแล้วครับ นะครับผมก็เล่นด่านนั้นจบไปแล้วนะครับ ขอจบก็แล้วกันนะครับ